สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มคุกกี้รส Sugar Fry กันนะคะ โอเค นี้เรางบของเราก็คือ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ค่ะโอเคค่ะแล้วก็พิมพ์ตัดให้แล้วก็พิมพ์ตัดอีก แปดสิบใกล้กิฟเมื่อไหร่สมารอนานแล้วนะ กดจากที่ที่ตัวเช้าก็ เอ้ย เฮ้ยกด
โอเคไปแปดนี้มาละเฮ้ยเขาเก็บเคสโอเคตอนนี้เราเตือนเนาะข้ามเลย ครับแค่สาว ตู้วาวเราได้หินน้องสุก้าไฟมาห้าอันตัวคนนี้ขอโทษที ซุปของเต่าไม่รอแล้วนะ ยังมีหินตัดอีกแปดสิบเนาะแต่ก็ใช้ไปประมาณสักเออสี่สิบอุ้ยดูนี่สิจะได้หินคอนี้ด้วยนะฮ่า แบบดูลาดมากกูแบบ คลาดมากนะชูการ์ไฟ โอเคได้ เออคือยังไม่ได้น้อง กดจบแต่ฮะ เออเอออะไรนะ ชูการ์ไฟมาต่อค่ะ นั่นนั่นนั่นนะโอ้ my god ได้เพียววันนี้ล่ะ คนกรีดโอเคแค่ โอเคแค่มันนี่นะ แล้วมันมือเองกันนี่แค่เกลือ ไม่ไม่เด็ก มึงมึงมึงเดมึงเด ฮัตเลยอีกกูโยนทิ้งแล้วนะ มาสุ่มตัวนี้กันค่ะ ตุ้มสุ่มทัดเลย นั่นนั่นนั่นนะเออได้แต่นี่ พลาดเบอร์เลยเคยอ่ะ ได้อบชุนโอ้อบชุนมาทำไมแค่สาวออกไป อันนี้มีรอยคันเหรอ อะไรรอยคันได้เรากดดิ เออเราครูไม่กดละ ภาพทีวีเปลี่ยนทำสมน้องคือก้าไฟกันต่อ เลิศ เออมาต่ออีกทีนึง นี่นะคะคือน้องชูก้าไฟนะคะเธอตอนนี้เออไอคนภาคมันอันนี้ไปแล้วอ่ะ อืมเลย เออฮะเห็นแล้วค่ะวันนี้น่าเพี้ย โอ้ยโนยังไม่ได้ชูก้าไฟแต่เราได้หินเพียวันนี้ละเวกหนึ่งหนึ่งกับ อยากได้คุกกี้เอทันดาวชูก้า แค่ก้าไฟดูเจ้าไฟมาแล้วซุปมาเก่า ไหนไอ้หมดแสบแขนไม่ได้จับ เจ้าก้าไฟพรสวย ค่ะ ทีนี้ได้หินมาแล้วสิบสองหิน เจ้าก้าไฟ แต่แค่ไม่ได้จะเอา ไหนตุ่มว้าวได้แหละได้น้อยหนึ่งตัว โอ้ว้าวแล้วได้ทั้งสองตัวเลยตอนเล่นไม่สังเกตแต่ตอนนี้ไม่สังเกตแล้ว อุ้ยใช่ถ้าจะไม่ผิดเราจะได้ชูการ์ไฟด้วยนะ อืมไม่มีอะไรหรอกผมไม่ได้พูดแต่แรกเนอะ แต่นี้ถ้าทำมาสิบฟาร์มเห็น หิ ว้าวดูสิเดี๋ยวได้ค่ะกะกี้อะไรนะกูลืมชื่อ เออได้หลายเบอร์ดีค่ะ ทุกฮะ ดูปีกปะกระนี่สิว้าว เขาใส่ฮักและเขาเชิดเลยอะ นายยังไม่พอค่ะเราได้กาแฟแล้วน่าสะสมต่อ มาเอาได้ได้กาแฟแล้วเย้เย้ มาชาหนู มันไปเหมือนเฟซเพิ่งได้อู้ตัวที่สองไหลบอเดอร์ ไป โอ้ใช่สมัยติดมีเทที่ได้เสร็จลินนี่ดินี่เมื่อกี้เราหญิงเยอะมาก เขาได้ไปให้ไปเออ ตัวแบบสมมติได้มันก่อนนี่กูอยากได้พี่เสือไม่ได้อยากดันองค์กรไล่ท่อสีไทเท โอ้ my god ไกลเซลินดี้เอ๊ะเดี๋ยวเขาจะไม่ผิดเราสปอยเฟซลินดี้ไปแล้วนี่นา เขาไม่มีอะไรหรอก มาสุ่มตัวนี้ที่หน่อยอ๋อไหนไม่ได้สุ่มแบบ คือซิอ๋ออันนี้มันมีอะไรนะอันนี้เลยอ่ะอืม เออใช่ จะเอาธาตุเหล็กนี้ว่าจะไปสู้กับบอดรัด มาดูกัน โอเคเอามันให้หมดเลย อ่า อ่า อืมอืม คือแบบมันค่อนข้างที่จะกินมากเลยได้สกาไฟมาแค่ไหนจริงๆไหลต่อได้นะแต่ว่าเก็บเพชรดอกมาไว้นะ สีลุงมาโอ้โหมุดรูตู อ้าว เดี๋ยวอีกนิดเดียวนะชัวฉันเราสภาพได้แค่ถึงเราอีกอีกไม่กี่วิเราก็ได้โอเค เดี๋ยวข้างกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แค่นี้แหละบ๊ายบาย